สวัสดีครับผมนายกสิทธิ์สร้อยพุทธยะชกร211เลขที่19ครับ
ผมนายณัฐพงศ์ กิจประจร ห้องชกร211ครับ เลขที่18ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ สันติยะ อยู่ห้องชกร211เลขที่30ครับ
สวัสดีครับผมนายศิวัฒน์อินฉายชกร211เลขที่34
วันนี้นำเสนอ 14 กิจกรรมโลจิสติกส์ กิจกรรมที่ 1 การบริการลูกค้า หมายถึงการให้บริการลูกค้าเป็นกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ได้รับคำสั่งซื้อของลูกค้า จนกระทั่งนำสินค้ามาถึงลูกค้า กิจกรรมที่ 2 การพยากรณ์อุปสงค์ คือการพยากรณ์อุปสงค์ในอนาคตสำหรับสินค้า การจัดเก็บ การขนส่งโลจิสติกส์สินค้า และการบริการโลจิสติกส์ที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมการสินค้าคงคลัง หมายถึงเป็นการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำ โดยเริ่มจากวิธีการรับวัสดุ การเคลื่อนย้ายวัสดุ กิจกรรมที่ 4 การสื่อสารเพื่อการกระจายสินค้า การสื่อสารเพื่อที่ชัดเจนตลอดช่องทางการจัดจำหน่ายถึงเป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จ คุณต้องแน่ใจว่ามีกระบวนการดังกล่าวเพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ได้รับการส่งที่ถูกต้องและลูกค้าทราบ
กิจกรรมที่ 5 การขนถ่ายวัสดุ หมายถึงการจัดเตรียมสถานที่และตำแหน่งของวัสดุเพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายหรือเก็บรักษา ซึ่งการที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยศิลปะในการสรรหาเครื่องมือและอุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุมาใช้ให้เหมาะสม กิจกรรมที่ 6 การดำเนินการคำสั่งซื้อ การดำเนินการคำสั่งซื้อมีผลต่อรอบเวลาในการสั่งซื้อ จนถึงการจัดส่งสินค้า โดยเริ่มจากวันที่รับคำสินค้าจากลูกค้า จนถึงวันที่สามารถส่งมอบสินค้าให้ลูกค้า จึงควรดำเนินการให้เร็วที่สุด เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า กิจกรรมที่ 7 การบรรจุภัณฑ์ หมายถึงเทคนิคที่ต้องอาศัยความชำนาญและประสบการณ์ และความคิดสร้างสรรค์ ในอันที่จะออกแบบและผลิตห่อหีบให้มีความเหมาะสมกับสินค้าที่ผลิตขึ้นมาให้ความคุ้มครองสินค้า ห่อหุ้มสินค้าตลอดจนประโยชน์ใช้สอย เช่นความสะดวกสบายในการหอบหิ้วพกพาหรือ
กิจกรรมที่ 8 การบริการหลังการขายชิ้นส่วนอะไหล่ หมายถึงการสนับสนุนและช่วยเหลือลูกค้าอย่างต่อเนื่องหลังจากลูกค้าซื้อสินค้าหรือใช้บริการไปแล้ว ซึ่งครอบคลุมการแก้ไขปัญหา การให้บริการด้านเทคนิค การบำรุงรักษา กิจกรรมที่ 9 การเลือกที่ตั้งของโรงงานและคลังสินค้า หมายถึง การเลือกทำเลที่ตั้งโรงงานคลังสินค้า ควรเลือกพื้นที่ในโซนที่ไม่ใกล้จนเกินไปการคมนาคมการขนส่งสาธารณะเดินทางได้สะดวก
กิจกรรมที่ 10 การจัดหาสินค้า วัตถุดิบ และบริการ หมายถึง การคัดเลือกซัพพลายเออร์เพื่อซื้อสินค้าและบริการได้อย่างมีคุณภาพ ราคาสมเหตุผล สามารถจัดส่งสินค้าและบริการได้ตรงตามเวลาตามที่กำหนดไว้ หากบริษัทซื้อสินค้าและบริการจากซัพพลายเออร์ที่มีศักยภาพไม่เหมาะสมที่ตามต่อมาก็คือ ความเสี่ยงในการจัดส่งสินค้าที่ด้อยคุณภาพล่าช้า ส่งผลให้ลูกค้าไม่พอ กิจกรรมที่ 11 การรับคืนสินค้าโลจิสติกส์ย้อนกลับ หมายถึงสินค้าที่ส่งมายังจุดต้นทางจะถูกนำกลับเข้าสู่สต็อกเพื่อขายอีกครั้งโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการเพิ่มเติมใดๆ เช่น อาจเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าที่ถูกส่งคืนไปยังร้านค้า กิจกรรมที่ 12 การกำจัดของเสีย หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการผลิตผิดพลาด รวมถึงสูญเสียจากการเคลื่อนย้ายในการเกิดของเสียบางครั้งอาจจะเกิดจากวิธีการผลิตที่ไม่ประสิทธิภาพทำให้วัตถุดิบในการผลิตเกิดความเสียหาย รวมถึงการเคลื่อนย้ายที่ไม่ดีจึงส่งผลต่อความเสียหาย
กิจกรรมที่ 13 การจัดการขนส่ง การวางแผนและการจัดการดำเนินการด้านโลจิสติกส์เพื่อเคลื่อนย้ายสินค้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง พร้อมทั้งใช้ทรัพยากรขนส่งให้เกิดประโยชน์สูงสุด กิจกรรมที่ 14 การพยากรณ์การคาดการณ์โดยศึกษาจากข้อมูลเก่าและรูปแบบต่างๆในอดีต ธุรกิจใช้เครื่องมือและระบบซอฟต์แวร์เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนที่เก็บรวบรวมเป็นระยะเวลานาน จบการนำเสนอขอบคุณครับ